ลูกจ้างรักษาความปลอดภัยเป็นกลุ่มลูกจ้างที่ถูกเอาเปรียบละเมิดสิทธิ์มากที่สุดในประเทศไทย และเป็นอย่างนี้มาหลายสิบปีแล้ว เป็นกลุ่มคนที่ไม่มีอำนาจการต่อรองใดเลย เพราะพื้นเชื่อฐานคิดของตัวเอง คิดว่านายจ้างเขาเป็นคนมีสี นายจ้างเป็นคนใหญ่คนโต เราไม่มีสิทธิ์มีอำนาจไปโต้แย้ง เถียงหรือสู้เขาได้ คิดใหม่ทำใหม่ครับ คุณไม่ต้องสู้เขา คุณเพียงส่งเรื่องมาให้เรา เพียงสนับสนุนข้อมูลมา แจ้งบอกรายละเอียดมา เราช่วยเอง เราดำเนินการเอง โดยที่พวกคุณทำงานตามปกติ แต่ใครอยากจะร่วมสู้ มาอยู่กองหน้า มาเป็นทัพหน้า สู้ไปกับเรานะครับ ก็แจ้งบอกแสดงเจตนามาได้ เพื่อเปลี่ยนแปลงสายอาชีพของเราให้ดีขึ้น ลูกจ้างรักษาความปลอดภัยแก้ง่ายครับ เพียงบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น เพียงเรามีอำนาจที่จะต่อรองกับข้าราชการที่เขาดูแลส่วนนี้ ถ้าเขาบังคับใช้กฎหมายเข้าตรวจทุกบริษัท ในการเข้าตรวจนั้นมีหลักฐานจากพี่น้องส่งมาให้ ก็จะง่ายต่อการตรวจ หลักฐานจากพี่น้องคืออะไรครับ ที่ผมเคยขอไง สลิปเงินเดือนของทุกคนที่ได้รับค่าจ้างต่ำกว่ากฎหมาย สลิปเงินเดือนจะมีชื่อบริษัท ส่วนชื่อของลูกจ้างให้ลบออกไปเลยนะครับ ลบออกไปเลย ขีดเส้นดำลบให้อ่านไม่ออก ให้สืบค้นไม่ได้ว่าเป็นเรา แต่รายการจ่ายเงิน รายการหักเงินให้คงไว้ นั่นแหละจะเป็นหลักฐานที่ผมจะดำเนินการให้บริษัทรักษาความปลอดภัยนั้นๆ เนี่ย ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการโกง ก็คือปรับแก้สิ่งแย่ให้มันดีขึ้น